นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอเชียรใหญ่นะครับ ก็ หาร้านกาแฟเย็นอยู่นะครับ เป็นร้านกาแฟสดนะครับ นี่เจอร้านกาแฟสด ก็ทางเข้าก็ สวยงามนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ชื่อว่าร้านชาเฟิร์นนะครับ นี่ครับด้านนอกก็ต้นไม้สวยงามครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเดิน อันนี้ร้านชาเฟิร์น นี่ครับ อันนี้ขายเป็นกาแฟสดแล้วก็กาแฟสำเร็จรูปใช่ไหมเนาะ
ค่ะขายกาแฟ
อ๋ออันนี้เจ้าของร้านเองหรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อเปิดมานานยังครับเนี่ย
ปีนึงได้แล้วค่ะ
อ๋อปีนึงได้แล้วอ๋อเจ้าของร้านชื่อน้องเฟิร์นเลย
ค่ะ
อ๋อเคยชื่อว่าร้านชาเฟิร์นอันนี้เปิดทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวันค่ะ
อ๋อตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะ
อ๋อจนเย็นอ๋อมีพวกเบเกอรี่อะไรด้วยไหมหรือว่าเครื่องดื่มอย่างเดียว
ตอนเย็น ไม่ได้ลงทีค่ะว่าจะลงค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ลง อ๋อก็จะเน้นเป็นเครื่องดื่มนะ
ค่ะก็ดื่มอย่างเดียว
นี่ครับก็เมนูตามนี้เลยใช่ไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
เอสเปรสโซ่เมนูชาก็มีโกโก้ เดี๋ยวเอาเป็น กาแฟบวกน้ำผึ้งแล้วกันนะมีน้ำผึ้งไหมโอเคครับเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ ก็ร้านสวยดีนี่จัดเองเลยครับ
จัดเองค่ะ
อ๋อ นี่ครับ บรรยากาศที่ร้าน นี่ครับตอนนี้ก็นั่งอยู่ในร้าน ชาเฟิร์นนะครับ ตรงนี้มันอยู่ตำบลอะไรครับ
ขอบคุณแม่เจ้าค่ะ
ตำบลแม่เจ้าแม่เจ้าอยู่หัวหรือเปล่า อ๋ออำเภอเชียรใหญ่ใช่ไหมครับ นี่ครับ ก็เปิดขายทุกวันนะ อ๋อ ตอนแรกขับผ่านมองแต่ไกลนึกว่าร้านอาหารเป็นร้านใหญ่มากกาแฟ
แต่ละแต่เรียนก็ขายอาหารค่ะแต่ว่าเนี่ยโควิดซึ่งก็เลยหยุด
อ๋อก็ช่วงโควิดก็ปรับเป็นขายกาแฟสดอย่างเดียว ก็มีทั้งชาทั้งอะไรเครื่องดื่มพื้นฐานมีหมดนะ
มีหมดค่ะ
อ๋อ นี่ครับ อ๋อนี่ชอบต้นไม้ด้วยครับเป็น เห็นต้นไม้เยอะเลย นี่ครับ ร้านตกแต่งสวยงาม ก็อยู่ติดถนนใหญ่ นี่ครับที่นั่ง ร้านก็อยู่ฝั่งไปเชียนไปนครศรีนะฝั่งนี้ อันนี้ยังเรียนอยู่ด้วยไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวต่อปริญญาอยู่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเก่งนะเนี่ยยังยังดูวัยรุ่นอยู่นะเปิดขายกาแฟส่วนใหญ่ขายคนเดียว
ค่ะ
อ๋อ
ได้แล้ว
เขาเรียกกาแฟผสมน้ำผึ้งใช่ไหมนะ
ค่ะ
อ๋อแก้วนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบค่ะ
นี่ครับผสมน้ำผึ้งเดี๋ยวลองชิมดู นี่ครับได้มาแล้วกาแฟ เย็นผสมน้ำผึ้ง นี่ครับก็ได้มาแล้วครับ กาแฟเย็นน้ำผึ้ง ก็ อร่อยดีครับก็ รสชาติแปลกจากที่เคยกินมา อ๋อนี้กาแฟผสมน้ำผึ้งไง
ค่ะ
อ๋อก็กินแล้วรสชาติมันอร่อยดีแปลกๆคล้ายๆโอเลี้ยงนิดหน่อยพอกินแล้ว อ๋อชาเฟิร์นนี่ก็เป็นของตัวเองเลยนะ
ของตัวเองค่ะคิดเองก็เอง
อ๋อไม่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 ใช่แฟรนไชส์อะไร
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ครับก็รสชาติอร่อยดีครับ นี่ครับ กินหมดแก้ว อ๋อแก้วนี้รสชาติใช้ได้ครับอร่อยดี นี่ครับก็ร้านน้องเฟิร์น ก็ให้เดี๋ยวให้แม่ค้าพูดฝากร้านหน่อยอันนี้ก็คือเปิดขายทุกวันใช่ไหมครับ
วันค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงครับประมาณ
ประมาณเจ็ดโมงค่ะเจ็ดโมงเช้า
ถึงประมาณค่ำได้ไหม
ห้าโมงเย็น
ประมาณห้าโมงเย็น แล้วแต่ถ้าลูกค้ามาช่วงนั้นก็ขายต่อเรื่อยๆก็อยู่ที่ตำบล
ค่ะขายตอนเรื่อยๆแม่เจ้าอยู่หัวค่ะ
อำเภอเชียรใหญ่นะจังหวัดนครศรีมีเบอร์ติดต่อร้านไหมเผื่อใครถามทาง
นี่ค่ะศูนย์แปดสามค่ะสี่ศูนย์เก้า
ศูนย์ ศูนย์แปดสาม
ค่ะ
สี่ศูนย์เก้า
ศูนย์สองเจ็ดศูนย์
ศูนย์สองเจ็ดศูนย์
ค่ะ
ก็โทรมาถามทางว่าสอบถามเมนูได้
ใช่ค่ะ
โอเคครับก็ฝากร้านชาน้องเฟิร์นด้วยที่อำเภอเชียรใหญ่ตำบลแม่เจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ